นักกีฬา Endurance ทุกคนตอนนี้เติมโซเดียมแบบกะประมาณ Sweat Concentration Test เนี่ยจะบอกว่าในเหงื่อ หนึ่ง ลิตรโซเดียมเขาหายไปเท่าไหร่ และเขาควรจะเติมเท่าไหร่ สวัสดีครับ ผมเก่งนะครับ ธนากรชีพธำรง คือ Sweat Test เนี่ยมันเป็นเรื่องของ Hydration และโซเดียม มันจะบอกเราว่าเราจะสูญเสียโซเดียมจุดๆๆมิลลิกรัมต่อเหงื่อ หนึ่ง ลิตร มันเป็นเรื่องที่ใหม่สำหรับผู้บริโภคคนไทยสำหรับนักกีฬาคนไทย ทุกคนเหงื่อออก ผู้ทำงานกลางแจ้ง วิศวะสถาปนิก นักกีฬาที่เป็น team sport ที่ฝึกซ้อมกลางแจ้ง จะมีสักกี่คนที่รู้ว่าเหงื่อตัวเองเค็มมากหรือเค็มน้อย จุดเด่นของการ test นี้ก็คือ คุณไม่ต้องออกกำลังกายใดๆทั้งสิ้น คุณแค่นั่งนิ่งๆ แล้วผมก็จะเอาตัวอิเล็กโทรดขั้วแดงขั้วดำแปะไปบนตรง forearm เพื่อกระตุ้นไฟฟ้าอ่อนๆ ให้ต่อมเหงื่อผลิตเหงื่อขึ้นมาประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เอาตัว Sweat Collector พาดลงไปบนอิเล็กโทรดใช้เวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ไม่เกินครึ่งชั่วโมง เราก็จะได้ตัวอย่างเหงื่อ เราก็เอาตัวอย่างเหงื่อเข้าไปวิเคราะห์ในตัว Analyzer เครื่องวิเคราะห์ก็จะรายงานผลออกมาว่าคุณสูญเสียเหงื่อจุดๆๆมิลลิกรัมต่อเหงื่อ หนึ่ง ลิตร คุณเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ไหน คุณเป็นผู้สูญเสียเหงื่อแบบ salty sweater ในในรูปแบบไหน แล้วเราก็จะเอาค่านี้ไปคำนวณเพื่อหา hydration plan ส่วนตัวของเรา ถ้าคุณรู้ค่าตรงนี้ training คุณถูก พักผ่อนคุณถึง nutrition คุณถึง คุณก็จะไม่ dehydration สามารถทำงานในทุกๆวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือใช้ชีวิตปกติได้อย่างมีประสิทธิภาพ Sweat rate ผมสามารถแนะนำวิธีการ test ได้ แล้วก็ทุกคนสามารถ test ได้ด้วยตัวเอง แต่ Sweat Concentration มีความจำเป็นที่จะต้องมา test ที่ stage